สวัสดีค่ะ มากับรายการ
ตอบหนูหน่อยแม่
มีโยกด้วยเว้ย มีโยกด้วยเว้ยเอออ่ะเข้าคำถามได้ค่ะคุณน้ำแข็งจาก
มันแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคลิป
อ่ะ
ไหนคะ
คำถามวันนี้เราจะเป็นอ่า international หน่อยนะคะวันนี้
โอ English เหรอจ๊ะ
yeah
International Episode
โอเค
ถามมาว่า what is your aspiration in next five year?
ภาษาไทยคำว่า aspiration แปลว่าปณิธานเขาถามมาว่าปณิธานของพี่อาร์ตในอีก
ปณิธาน
ห้า ปีข้างหน้าคืออะไร จริงๆ ถ้าถามเราเนอะคำคำนี้มันคือยิ่งใหญ่มากอะ
ใช่
แต่พี่อาร์ตแก่แล้วอะมันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่แล้วอะไม่ได้ฝันอะไรยิ่งใหญ่อะพี่อาร์ตอยากเห็นตัวเองอยู่ในที่สงบ แล้วตัวเองรู้ว่าตัวเองสงบเมื่ออยู่ใกล้น้ำจะเป็นน้ำทะเล จะเป็นหาดทราย จะเป็นแม่น้ำจะเป็นทะเลสาบ จะเป็นคลองได้หมด คือขอให้อยู่ใกล้น้ำเพราะจะมีความรู้สึกว่าเม่อเม่อมองมองปล่อยปล่อยอารมณ์ทิ้งไปได้เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันทำได้ยินเสียงน้ำมันทำให้ตัวเองสงบ ยกเว้นเสียงน้ำท่วมนะเออน้ำป่าไหลหลากซัดมาอะไรเงี้ย
โดยเฉพาะ
no อันนี้ไม่
โดยเฉพาะน้ำจากขวดเทลงแก้ว
ได้อะไรเงี้ยมันก็จะฟังแล้วมันก็สงบ
สงบ สงบมาก
เดี๋ยวถ้าเราเทลงแก้วทุกเย็นนะ
ใช่
ตั้งแต่สามโมงเป็นต้นไปนะ
หนึ่งทุ่มก็ไปแล้ว
เออเราก็จะมีความสงบเราก็จะมีความสบายนะคะอันนั้นไม่เรียกน้ำนะเขาเรียกแอลกอฮอล์ไหมลูก ก็นี่คือความคิดพี่อาร์ตก็คือพี่อาร์ตอยากแค่อยู่ที่สงบ แล้วก็สอนออนไลน์ สักสัปดาห์ละวันเอ่อเพื่อจะให้ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยหรือความรู้ที่อ่านเจอในระหว่างที่เราหยุดเขาเรียกว่าอะไรลาออกจากวงการ fashion เนี่ยมันมันยังมีอยู่กับเราและยังได้ใช้บ้าง ก็เลยคิดว่าเอาตัวเองไปอยู่สงบสงบที่ไหนสักแห่ง แล้วก็ยังสอนหนังสือบ้างเออกุ๊บกุ๊บกริบกริบไปแค่นั้นนะมีความสุขละ
หรือเปิดบาร์เล็กๆอยู่ริมหาดเนี้ย
ไอ้ดีดีด
ต้องเป็นบาร์ที่แบบว่าเป็นแบบคล้ายๆกับโอมาคาเสะแล้วมีอาหารแบบ
ี ถูกถูกอันนี้
เออ
วัน
คือความฝันนะ
วันนี้วันนี้คุณอารยาหาหมึกหมึกสดได้หากุ้งได้อะไร
Oh my god.
เออ
อย่างเงี้ย
Okay, that's good. Okay, to answer the questions correctly and properly, I want to own a restaurant or a bar nearby the beach somewhere. Uh, somewhere.
Appointment only
Uh, and you know, just ten people แล้วกัน
ten yeah ten
อ่าฮะ
ten people per, per night โอ้ย
people five table อะไรอย่าง เงี้ย
and then entertain, cooking, mixing drink and everything by me. Mm, maybe music by my husband. เออ
โอ้ อุ้ยเห็นภาพเลยอะ
นะ ดีไหมเพราะพี่แมทเป็นนักดนตรีก็อยากให้พี่แมทเล่นดนตรีประกอบไปด้วยโอ้ยต้องดีพี่แมทเป็นดีเจก็ได้
เห็นภาพเลย
แต่เพลงต้องปวดหัวมากอีดอก แขกที่มาต้องทำเงี้ยอ่ะหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยแขกที่มาต้องเป็นอย่างเงี้ยหมดแน่ๆอีดอกโยซับกระเทยก็ต้องแต่งเป็นล็อกตลอดเวลาคงไม่ไหวว่ะก็ต้องมีดีเจหมุนเวียนแล้ว
บ้า ล็อกบ้าง เอส แอนด์ เอ็ม บ้างอะไรบ้างเงี้ย
ไม่เราก็ต้องมีดีเจจีนกับซีดิตอ
อ่า
อ่า
่าต้องตามไปด้วยน้องสาวสนิทของเราน้องรักเราต้องตามไปอยู่ด้วย
ลอยๆไปตึงๆชิว
เออ ให้น้องสาวเขาร้องเพลงเขาไปเพราะว่าอีนั่นทำกับข้าวฉันไม่ค่อยไว้ใจ เดี๋ยวครัวฉันพังให้อีนั่นอะไปร้องเพลง entertain แขกนะ
เออ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
ๆ
อุ้ยเสียงดีอุ้ยเสียงดีเฮ้ยถามจริง
อ้า
เขินอะไร
เออเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรฮะ
เขินอะไร
อ่ะแล้วน่าจะมีคนว่าแบบเสียงดีไง
เอ้ยเสียงได้อยู่เสียงได้อยู่เดี๋ยวก่อนน้ำแข็งน้ำแข็งชอบร้องเพลงพี่จีนเหรอ
เพลงพี่จีนเป็นคีย์ที่น้ำแข็งร้องได้อะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าอย่างแบบคนอื่นก็แบบสูงเกินต่ำเกินไปไม่ถึง
อ๋อโอเคเขารู้คีย์เขาเออไม่ต้องถามเรื่องคีย์นะคะเสียงเป็นเป็ดขนาดนี้ไม่ต้องหวังว่าจะให้ร้องเพลงนะคะเสียงดิฉันเฮียมาก
ใช่
next ค่ะ
Next ครับ ต่อไปนะฮะคำถามถามว่า What was the most unforgettable moment of yours?
โอ้โหคำถามดีมากยิ่งกว่านางงามอีกอะคืออะไรที่เป็น
moment ที่ไม่ไม่ลืมตราตรึง
เป็นประสบการณ์ที่ตราตรึงแล้วก็ไม่มีวันลืมเอาเป็นว่ามีหลายอัน I have lots โอ้โหพูดแล้วขนลุกเอาเป็นว่าอันแรกเนี่ยเอ่อก็คือเป็นเรื่องที่แบบอุบาทมากที่เกิดขึ้นแล้วกันคือดิฉันนะไปถึงฝรั่งเศสเป็นเป็นครั้งแรกแล้วแบบเดินทางคนเดียวเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแย่มากแล้วก็ลำบากมากแล้วก็เพื่อนก็มารับสายประสบการณ์ที่เจอคือคนขับแท็กซี่กับคนขับข้างๆรถที่สวนไปสวนกันมาเนี่ยทะเลาะกันก็ขับสวนกันคู่ไปคู่กันมาแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ถุยน้ำลายใส่หน้ากัน Oh my god คือแบบเฮ้ย welcome to Paris คือแบบ
ตอนรับดีมาก
เออเนี่ยเป็น
วันแรกเลยนะ
<laughs>
นี่คือ unforgettable หนึ่ง
อ่า
อ่ะต่อมาอีกอันนึงคือ Paris เหมือนกันก็คือเป็นโมเมนต์ที่เราเนี่ยเรียนจบแล้วก็ ไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ควรจะไม่ใช่ unforgettable อันนั้นควรจะต้อง
เอา
forget มันไป unforgettable moment ก็คือเป็นเรื่องที่เราเรียนอยู่จะจะจบแล้วอีกสองสัปดาห์แล้วก็แบบครูก็มาขอดูหนังสือเดินทางอ่ะก็เอาหนังสือเดินทางไปให้ครูดูแล้วก็อีกสองอาทิตย์ถัดมาครูก็แบบเราเลือกเธอไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มอสโกประเทศรัสเซียเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะอันนั้นคือเป็นแบบว่า unforgettable moment ที่ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ตอนนั้นไม่เคยได้ออกท่องเที่ยวไหนเลยเพราะไม่มีเงินเป็นนักเรียนที่จนมากแล้วก็ไม่มีเงินแล้วดันได้ไปเมืองนอกโหนั่นคือปลื้มสุดๆที่สุดแล้วอันนั้นเป็น unforgettable moment สองของเรา unforgettable moment สามก็คือเป็น moment ที่ได้รับจดหมายของพ่ออ่าก่อนจะกลับแล้วก็พ่อส่งจดหมายมาบอกว่าคนเราอะถ้าจะดังอยู่ที่ไหนก็ดังกลับบ้านเรามารับใช้คนไทยแล้วก็พ่อเป็นข้าราชการกินเงินเดือนของประชาชนเป็นจดหมายที่สะเทือนใจมากว่าเฮ้ยเราต้องกลับเมืองไทยแล้วว่ะก็เลยเป็นแบบเป็น unforgettable moment ที่แบบคือเสียดายไหมที่อยู่ฝรั่งเศสมีงานก็เสียดายแต่ประโยคของพ่อที่แบบว่าพ่อเป็นข้าราชการหวังจะให้ลูกกลับมาพัฒนาเมืองไทยอยากกินเงินของเงินที่ส่งเสียให้ลูกไปเรียนก็คือเป็นเงินของข้าราชการอะไรเงี้ยก็คือเงินภาษีราษฎรอะไรเงี้ยพ่อคือเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากอ่ะเอางั้นดีกว่า
เปิดใหญ่มาก
เออเกระเทยก็เลยแบบอ่ะอยู่ที่ไหนก็ดังใช่ไหมอ่ะงั้นกูกลับเมืองไทยก็ได้วะก็เลยกลับเมืองไทยอันนั้นก็เป็น unforgettable สามของดิฉันโอ้มีอีกหลายช่วงมากแต่แบบที่ไม่อยากลืมคือพวกนี้เพราะเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆเนี่ยในชีวิตก็มีประมาณนี้ค่ะส่วนเรื่องอื่นๆก็มีเรื่องเหี้ยๆเต็มไปหมดก็เป็นเรื่องที่ควรจะลืมนะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดเขาถามมาว่า what is the fucking unforgettable เออ
เอาไปบอก
I will answer แล้วกันนะ เออ so I answer the good one. Okay, next.
โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ Thought on digital fashion ครับ
What am I thinking about digital fashion? พี่อาร์ตมองว่ามันอยู่กับเรามานานแล้วเรื่องเรื่องเรื่อง fashion กับเรื่อง development ที่มันพัฒนามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณว่าจากที่มันไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเริ่มเป็นแค่การแลกเปลี่ยนการเดินทาง การพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนพอเริ่มมีการเห็นก็เริ่มมีการอยาก เริ่มมีการแลกเปลี่ยนอ่ะฉันชอบผ้าเธอเธอชอบผ้าฉัน ก็มีการแลกเปลี่ยนมี Silk Road มีเส้นทางสายไหม ต่อมาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็พัฒนาจนกระทั่งเรากลายเป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นสำหรับพี่อาร์ตไม่ใช่เรื่องแปลก มันก็ถึงได้บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เราอยู่กับมันมาทุกวัน เราก็เห็นมันทุกวัน เพราะฉะนั้นพี่อาร์ตก็เลยมองว่ามันก็ต้องอยู่กับเราไปอีก เพียงแต่เราอยู่กับมันอย่างไร เราจะอยู่แบบยอมรับมันว่ามันมีตัวตน เราจะไม่บริโภคก็ได้ เป็นสิทธิ์ของเรา เข้าใจปะเราจะปฏิเสธมันก็ได้เป็นสิทธิ์ของเรา แต่มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน จนกว่าวันหนึ่งโลกดิจิตอลจะล่มสลาย นั่นแหละค่ะ เราถึงจะมานั่งตัดสินใจกันอีกทีว่าสรุปว่า fashion เนี่ยมันมีประโยชน์กับมนุษย์จริงไหม มันยังจะจำเป็นอีกไหม มันเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่า ช่วงโควิด during the COVID time fashion is something to cheer everyone up สังเกตง่ายๆ you can see from TikTok lots of people doing TikTok and get themselves change change clothes change makeup change that's fashion. See, fashion make you feel happy and feel better about yourself at least. So you need fashion to cheer you up. แต่อนาคต TikTok จะช่วยทำให้เราสดชื่นต่อไปในช่วงโควิดหรือเปล่า ถ้าเกิดโควิดหมด fashion จะยังจำเป็นต่อไปไหม คนจะมองเห็น fashion เป็นอย่างไร อันนี้ก็คือตอบไม่ได้จริงๆ แต่สำหรับพี่อาร์ต
มันมันยังอยู่กับเราอีกนานเพราะมันอยู่มาแล้วไม่รู้กี่พันปีกี่ร้อยปี
ใช่ พี่อาร์ตคิดว่าคนก็ยังให้ความสำคัญกับความ energy ที่มัน positive energy ที่มัน cheer เรา up อ่ะ มันเราเห็นอะไรใหม่ๆ ที่มันสดใสสดชื่น เราก็อยากได้ เพราะมันทำให้เรามีความสุข ถึงมันจะเป็นความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยาม แต่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่อง
มันก็คือความสุข
ถ้าเรา afford ได้ คือทำให้ตัวเองมีความสุข make yourself happy every day is better than expect to make yourself happy tomorrow. That's me นะ my only opinion นะ to share, but you don't have to do it เข้าใจปะคือสำหรับพี่อาร์ตคือเธอไม่ต้องเป็นต้องทำตามฉัน เข้าใจปะเธอเลือกสิว่าเธอจะเอายังไง แต่สำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับวันนี้ ถ้าวันนี้ฉันออเดอร์แล้วฉันมีความสุข ฉันจบ
ไม่ได้แปลว่าเทหมดบัญชีนะ
เออไม่ใช่ เออ
ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นหรือว่าเลือกที่จะใช้จ่ายวันนี้สร้างความสุขให้กับวันนี้
เออ ใช่ อย่างพอประมาณนะ
อย่างใช่เราต้องจัดสรรปันส่วนอะไรไม่ใช่ว่าเอาพี่อาร์ตพูดอย่างนี้โอเท
อ่า
ออนไลน์หมด
No เขาเรียกว่า consume with moderation
ไม่ใช่ อืม
อ่า not extreme
โม ใช่
moderation นะคะ You know COVID is in the pandemic time, the the time that you not nothing is certain nothing is for sure คือเราไม่มีทางเชื่อหรือมั่นใจอะไรได้เลย
อือ หือ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ คือ
everything change every day
เงินเนี่ยมันเก็บไว้มันก็จะได้ใช้ในการรักษาตัว เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
ใช่
หรือถ้าเราคิดว่าเราจะมีความสุขวันนี้ก็ยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะมีความสุขก็หยิบมันมาใช้สิ
ใช่ อย่างเช่นแบบเราคิดว่าคอลเลกชันนี้เราได้มาเราจะ happy แต่แบบรอก่อนรอคอหน้าเผื่อสวยกว่าแล้วพอคอหน้าออกมารอคอหน้าเผื่อสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สักทีอะไรอย่างงี้ถ้าเรามีเงินตรงนี้ไปแล้วก็
คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเออ
ซื้อให้มีความสุขไปเลย
คือถ้าเราจัดสรรชีวิตเนาะสมมติกระเทยมีเงิน สิบ บาท กระเทยจะช้อปปิ้งบาทหนึ่งอ่านี่คือพี่อาร์ตอ่าจะช้อปปิ้งอยู่ใน หนึ่ง บาท แต่ถ้ากระเทยได้เงินมายี่สิบ
ก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
กระเทยก็ใช้ สอง บาท ถ้ากระเทยมี สามหมื่น กระเทยก็จะซื้อของ
สามพัน
เออถ้ากระเทยได้เงินมา สามแสน
สามหมื่น
เห็นไหมนี่คือกระเทย และกระเทยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ถ้ามันไม่มี
เต็มเต็มที่ใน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  budget สาม
ใช่
ตรงนั้น
เออถ้าถ้ามันไม่มีอะไรให้ช็อป if there's nothing for me to shop at that moment of time, I will save it and plan for the trip, travel, holiday, maybe with friends, maybe with families. I love traveling and I love shopping, of course. Always come always come together. มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะสำหรับคนเราว่าถ้าเกิดเราเลือกจะใช้ชีวิตว่าถ้าเราเก็บเงินส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บส่วนนี้ไว้กินไว้เที่ยวไว้ใช้ด้วย เก็บส่วนนี้ไว้สำหรับดูแลตัวเองด้วย มันก็จะมีเงินที่ทำให้เราเอามา balance ชีวิตได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากช็อปเดือนนี้ไม่มีอะไรให้น่าช็อปเลยสักอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องช็อปไม่ได้บังคับ ก็เก็บเงินไปโปะรวมกันก็กลายเป็นเงินเที่ยวก็มากขึ้นแทนเราจะไปเที่ยวแค่ภูเก็ตหาดใหญ่หรือฮ่องกงเราก็ไปไกลขึ้นใช่ไหมเราก็ได้ไปญี่ปุ่น ถ้ามีเงินมากกว่านี้อีกก็ไปยุโรปเงี้ยเป็นต้นพี่อาก็จะมีbudget ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปี ในการเอาไปเที่ยวในการเอาไปกินเอาไปใช้ไปช็อปแต่ตอนนี้คงไม่มีเงินนั้นแล้วล่ะ But now everything is collapsed นะ My my use I used to live life like that, but not anymore, because for sure I have no income,
Not anymore for this year.
no income for two years.
Not for next year.
Come on, guys, how am I gonna fly? อีดอก เออ
Not for next year. We're gonna come back next year.
ใช่ maybe next year, maybe.
Next year.
Finger crossed, finger crossed. เป็นอันว่าถึงตรงนี้ I hope you guys, three of you or four of you that asked the questions, got you know your answer properly or unproperly, or read the subscribe uh, no read read the subtitle, maybe it help นะคะ
Subtitle.
My accent is not that good, okay? Sorry นะคะอ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ done ครับ
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ตอบหนูหน่อยแม่